รีโนเวทบ้านป๊าม้าเจ๊เอ อี พี สอง เปิดประตูสีฟ้าเข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นก่อนเลย นี่ก็คือสภาพก่อนรีโนเวทสิ่งที่เราจะทำในห้องนี้ก็คือปูพื้นใหม่ทาสีใหม่ทำตีจูเอียะใหม่แล้วก็ทำฉากกั้นห้อง เดินระบบไฟใหม่ทั้งหลัง นี่ก็คือภาพตัดแปะ mood and tone ที่เราอยากได้ feel homey แต่มีความสดใส เราเลือกพื้น เอส พี ซี ลายไม้ปูทับพื้นหินอ่อนเก่าไปเลย สร้างจุดเด่นของผนังบ้านด้วยงาน ดี ไอ วาย ของคุณแม่รวมทั้งรูปที่เข้ากับบรรยากาศของบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าที่ตามหลักความเชื่อของคนจีนที่เรียกว่าตีจูเอียซึ่งตีจูเอียเดิมของที่บ้านเนี่ยมีซินแสมาวางให้อันใหญ่มาก ก็เลยลองออกแบบขึ้นมาใหม่โดยใช้สัดส่วนที่เป็นเลขมงคล มีการปรึกษารุ่นพี่ที่เป็นซินแสก่อนว่าจะทำแบบนี้โอเคไหมคำตอบของเขาทำให้เราอึ้งเลย นางบอกว่าถ้าเราทำด้วยความตั้งใจความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้ว ไม่ว่าจะสัดส่วนอะไรทุกอย่างมันโอเคหมด ความกตัญญูเนี่ยจะชนะทุกอย่าง ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่เราเนี่ยเชื่อนะ ส่วนตรงหน้าต่างตรงนี้เราใช้ม่านครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าโปร่งแสงเพื่อให้แสงเนี่ยมันเข้ามาได้ตอนกลางวัน และโซฟาสีแดงที่มีคนถามพิกัดเข้ามาเยอะมาก จริง ๆ มันคือโซฟาหนังตัวเดิมแต่เอาไปหุ้มผ้าใหม่ ส่วนมุมวางทีวีตรงนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าที่ยกมาจากบ้านเดิม แล้วก็ติดพัดลมเพดานหนึ่งตัว ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนกินข้าวซึ่งเราทำฉากกั้นเอาไว้ เป็นฉากกั้น พี วี ซี แบบใสซึ่งสามารถพับเก็บได้ แล้วก็ทำตู้เก็บไว้แบบนี้เลย ซึ่งเราจะเปิดออกมาใช้ก็ตอนที่เราเปิดแอร์ตรงห้องนั่งเล่น อี พี หน้าจะพาไปดูไฮไลท์ของบ้านเลย ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของบ้าน มีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะ ไว้จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย